คุณแม่ท่านไหนนะคะที่คอลูกน้อยนะตรงนี้เป็นผื่นแดงผิวลอกๆนะคะเกิดจากอะไรแล้วเราจะมีวิธีการดูแลป้องกันอย่างไรบ้างวันนี้คุณแม่ๆไปฟังกันเลยนะคะ มีคุณแม่ท่านหนึ่งนะคะส่งรูปมาให้โค้ชดูเลยนะคะว่าลูกคอมีลักษณะเป็นแบบนี้นะจะเป็นอันตรายไหมรู้สึกกังวลมากๆลูกจะแสบไหมนะคะซึ่งลักษณะรูปนะคะที่คุณแม่ส่งมาให้ดูขออนุญาตนำรูปนะคะให้ให้คุณแม่แม่ดูนะคะก็คืออันนี้ใต้คางเด็กนะคะคุณแม่อันนี้ก็คือตรงบริเวณซอกคออ่าจะเห็นว่าซอกคอของน้องเนี่ยค่ะขยายให้ดูนะคะเป็นรอยพับนะรอยแดงๆแล้วก็จะมีผดผื่นเล็กๆๆๆๆตรงนี้ นะคะแล้วก็แดงรอบๆอ่าแสดงว่าตรงนี้ค่ะเกิดการอักเสบขึ้นมานะคะซึ่งลักษณะคอแดงแบบนี้จะพบได้เลยนะคะโดยเฉพาะช่วงนี้อากาศจะร้อนมากๆแล้วก็จะพบได้ในเด็กที่เป็นไงคะ กินนมบ่อยน้ำลายไหลยืดนะหรือคุณแม่อาบน้ำให้ลูกแล้วนะเช็ดบริเวณนี้ไม่แห้งนั่นเองค่ะสาเหตุที่เกิดขึ้นก็คือคุณแม่เนี่ยต้องหมั่นดูแลนะคะไม่ให้เกิดลักษณะ ผื่นแดงแบบนี้เพราะถ้าแดงขึ้นแบบนี้หมักหมมอับชื้นจากแค่ผื่นแดงก็จะทำให้เป็นคออักเสบเกิดขึ้นได้ด้วยจากอับชื้นแล้วก็เจออากาศที่ร้อนๆแล้วก็เกิดจากการเสียดสีนะคะของบริเวณผิวหนังเนี่ยระหว่างรอยพับของคอเนี่ยค่ะมากเกินไปก็ส่งผลให้เป็นลักษณะดังรูปก็คือรอบคอตรงนี้นะคะเป็นรอยแดงๆเลยตามรอยพับ เราจะมีวิธีการ ป้องกันหรือว่าดูแลอย่างไรนะคะที่จะไม่ให้ลูกเราเนี่ยค่ะเป็นคอตรงนี้ค่ะอักเสบหรือว่าซอกคอแดงนะสำหรับการป้องกันแล้วกันนะคะป้องกันที่จะไม่ให้ลูกของเรานะคะเป็นคอแดงก็คือหนึ่งก็คือจะต้องดูแลตรงนี้ค่ะอย่าให้อับชื้นตรงนี้สำคัญมากๆเลยเมื่อหลังจากอาบน้ำหรือว่าหลังจากที่ลูกกินนมอิ่มนมไหลมาตรงซอกคอนะคะหรือว่าลูกอยู่ในช่วงของภาวะที่น้ำลายไหลยืดอมกำปั้นแล้วน้ำลายไหลลงมาตรงนี้บ่อยๆเนี่ยคุณแม่ต้องหมั่นเช็ดตรงนี้ให้แห้งหรือแม้กระทั่งพวกเหงื่อกันแล้วแต่นะเพราะว่าถ้าเหงื่อก็มีฤทธิ์เป็นกรดนะคะสะสมหมักหมมบ่อยๆก็ทำให้เกิดการอับชื้นได้เมื่ออับชื้นนานๆก็ทำให้เป็น รอยถลอกนะคะเป็นคอแดงคออักเสบเกิดได้เพราะฉะนั้นสำคัญที่สุดเลยนะคะอย่าให้อับชื้นเช็ดให้แห้งอยู่เสมอนี่คือการป้องกันข้อที่สองนะคะก็คือไม่ควรที่จะทาแป้งนะบริเวณซอกคอนะการทาแป้งไม่ได้ช่วยให้ซึมซับหรือว่าดูดซึมความชื้นนะส่งผลทำให้อับชื้นมากขึ้นเพราะฉะนั้นไม่ควรที่จะทาแป้งบริเวณซอกคอนะคะข้อที่สามคือหมั่นทาโลชั่นบำรุงผิวเด็กเน้นนะคะว่าต้องเป็นโลชั่นหรือครีมทาผิวเนี่ยสำหรับผิวเด็กนะคะไม่ให้ผิวตรงนี้ค่ะแห้ง อ่าทาบ่อยๆทาเป็นประจำแล้วก็ไม่ให้อับชื้นห้ามทาแป้งต่อนะเพียงเท่านี้ก็จะช่วยป้องกันเรื่องของคออักเสบคอแดงได้นะคะนี่คือวิธีป้องกันที่จะไม่ให้ลูกของเราเป็นซอกคออักเสบหรือว่าซอกคอแดงแต่หากลูกของเรานะคะเป็นซอกคอแดงแล้วเหมือนลักษณะในรูปเมื่อกี้นะถ้าเกิดภาวะซอกคอแดงเกิดขึ้นแล้วเนี่ยเราจะดูแลอย่างไรข้อแรกเลยนะคะคุณแม่ใช้ผ้าขนหนูนุ่มๆนะคะชุบน้ำบิดหมาดๆนะไม่จำเป็นต้องเป็นน้ำต้มสุกนะคะน้ำสะอาดเรานี่แหละค่ะเป็นน้ำอุณหภูมิห้องนะบิดหมาดๆอ่าแล้วก็ประคบตรงบริเวณที่เป็นรอยแดงๆหรือซอกคอนี้นะคะเพื่อลดอาการอักเสบลดอาการปวดนะหลังจากที่ประคบเสร็จแล้วแนะนำว่าใช้ผ้าขนหนูผืนแห้งๆนะคะเช็ดตามอีกทีนึงอ่าไม่ต้องทาแป้งตามนะคะเพียงเท่านี้ก็จะคือจะช่วยในการดูแลลูกคออักเสบตรงนี้ข้อที่สองนะคะก็คือต้องหมั่นดูแลนะให้คอที่แดงอักเสบเนี่ยแห้งอยู่เสมอนะถ้ามีนมไหลลงมามีเหงื่อนะหรือว่ามีน้ำลายผ้าขนหนูนะคะผืนแห้งเนี่ยซับให้แห้งอยู่เสมอแล้วก็ไม่ต้องทาแป้งนะคะนี่สิ่งที่คุณแม่ควรจะดูแลแล้วก็ เมื่อเราปฏิบัติแบบนี้แล้วนะคะลักษณะผื่นแดงไม่ดีขึ้นแดงมากขึ้นอันนี้คุณแม่ควรจะพาน้องพบคุณหมอนะคะอาจจะไม่ใช่แค่แพ้เรื่องของอากาศหรือความอับชื้นอาจจะแพ้อย่างอื่นด้วยไหมนะต้องให้คุณหมอดูแลเพื่อคุณแม่คุณขออภัยนะคุณหมอวินิจฉัยหรือว่าทำการรักษาอีกทีนึงไม่แนะนำให้คุณแม่ซื้อยาจากร้านขายยาที่ไม่มีเภสัชกรแนะนำนะคะสำหรับทาครีมบริเวณนี้ ดีที่สุดคือควรหาหมอหรือจะพบเภสัชกรนะคะอาจจะลองซื้อยานะที่ปลอดภัยนะคะคุณแม่ที่ปลอดภัยเนี่ยมาทาลองดูก่อนก็ได้ถ้าทาแล้วไม่ดีขึ้นถึงพาลูกพบคุณหมอก็ได้ถ้าคุณแม่ไม่สะดวกที่จะพาลูกพบคุณหมอในเรื่องของ ผื่นคอแดงนะคะอย่ามองข้ามนะคะเพราะว่าบางคนแค่แอบผื่นแดงเดี๋ยวก็หายเองไม่ต้องรักษาไม่ต้องทายานะคะบางครั้งดูแลทำความสะอาดไม่ดีเนี่ยอาจจะลุกลามติดเชื้อนะทำให้ติดเชื้อเข้าไปในร่างกายของลูกของเราได้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่อยากให้ลูกซอกคอแดงนะเราควรจะมีวิธีการป้องกันก็คือให้คอเนี่ยแห้งอยู่เสมอนะคะหรือถ้ามีภาวะแดงเกิดขึ้นแล้วไม่ควรที่จะทาแป้งนะคะคุณแม่ควรที่จะทายาดีกว่านั่นเองค่ะ